สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โค้ช Nureeya มาแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาไลฟ์สั้นๆนะคะ โค้ชมีวิธีในการเปิดไม้บรรทัดในโปรแกรม Word มาฝากทุกคนนะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ เพิ่งเริ่มต้นที่จะหัดใช้หัดเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Word นะคะ ในการทำเอกสารของคุณอยู่นะคะ ไลฟ์นี้มีคำตอบในเรื่องของวิธีการเปิดตัวไม้บรรทัดนะคะ เพื่อประโยชน์ในการอาจจะมีการใช้ในการ เว้นระยะขอบกระดาษนะคะ เราอาจจะมีความต้องการที่จะอยากจะเว้นระยะขอบกระดาษแบบแมนนวลนะคะ ด้วยสายตาของเราเองเนาะ หรืออาจจะเป็นใช้ประโยชน์ในการวัดตัว Object ต่างๆ รูปภาพ หรือพวกตารางต่างๆนะคะ Object ต่างๆ ในเอกสารของเราด้วย มันจะช่วยในการวัดระยะของวัตถุเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับของใครที่ยังไม่ได้เปิดการใช้งานเนาะ เดี๋ยวแนะนำตัวเองสั้นๆนะคะ โค้ชชื่อ Nureeya ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดเพจให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการแล้วก็เทคนิคในการใช้งานโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆ บนคอมพิวเตอร์ แล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ของใครที่อาจจะมีการซื้อคอมพิวเตอร์ไว้นานแล้วนะคะ หรือ ซื้อมือถือที่แบบเครื่อง High Performance มาเลยนะคะ แต่เราอาจจะใช้งานมันแค่ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะทยอยให้ความรู้ในการใช้งานแอปพลิเคชัน หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ให้เราสามารถ นำไปใช้งานได้คุ้มค่า ได้มากขึ้นเนาะ ใช้งานได้มากขึ้นเนาะ โอเค เดี๋ยวโค้ชจะให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าไม้บรรทัดที่โค้ชพูดถึงมันคือหน้าตาปรับเป็นยังไงนะคะ ในตัวโปรแกรม Word เนี่ยค่ะ ทุกคนถ้าดูจากรูปนะคะ คุณจะเห็นว่าด้านข้างนะคะ ตรงที่มีเส้นสีแดงล้อมรอบเอาไว้นะคะ ตรงนั้นก็คือไม้บรรทัดนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือตรงด้านบนตรงนี้นะคะ เหนือขอบกระดาษสีขาวอะค่ะ จะสังเกตดีๆ มันจะมีไม้บรรทัดอยู่เช่นกันนะคะ เป็นสเกลหน่วย น่าจะเป็นหน่วยนิ้วนะคะ ทุกคน คือเราสามารถปรับเป็นหน่วยนิ้วหรือหน่วยเซนนิ้วหรือเซนติเมตรได้เนาะ ก็อันนี้ ปกติมันก็จะมีสองด้านเลยก็คือด้านบนกับด้านข้างทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ของใครที่ยังไม่มีมาฟังไลฟ์นี้ค่ะ เดี๋ยวโค้ชมีวิธีการมาบอกคุณนะคะ ว่าทำยังไง ไปดูกันเลยเร็วๆนะคะวันนี้ <laughs> ก็เปิดไปที่โปรแกรม Word นะคะ ตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มตัวไม้บรรทัดด้านบนเนี่ย สังเกตว่า ในตัวอย่างตอนนี้นะคะ ยังไม่มีไม้บรรทัดเลยเนาะ เรายังไม่ได้เปิดกันใช้งานกัน ขั้นแรกก็คือไปที่แท็บที่ชื่อว่า View นะคะ แล้วก็ไปที่ เมนูที่ชื่อว่า Ruler นะคะ หรือไม้บรรทัด ก็จะมีกล่องให้เราติ๊กถูกด้านหน้านะคะ เราก็แค่ติ๊กถูกเพื่อเปิดไม้บรรทัดด้านบนตรงนี้ ถ้าสมมติเราอยากจะปิดเราแค่ติ๊กปิด ติ๊กออก ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะคะ เขาก็จะปิดไม้บรรทัดให้เราค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ สังเกตว่าด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านข้างยังไม่มีไม้บรรทัดในแนวดิ่งแนวตั้งนะคะ เราก็สามารถเปิดได้ง่ายๆ โดยทำตามวิธีการในคลิปนี้นะคะ ไปที่เมนูที่ชื่อว่าไฟล์นะคะ แท็บไฟล์ จากนั้นเลือกเมนู Option ค่ะ ด้านล่างตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกมาที่แท็บ Advanced ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตรงส่วนที่ เป็นเครื่องมือของหัวข้อ Display นะคะ ลองเลื่อนตามที่ในคลิปเขาเลื่อนลงให้เราโชว์ให้เราเห็นเลยนะคะ จากนั้นก็ไปที่เมนู Show Vertical Ruler in Print Layout View นะคะ เขาจะมีเมนูนี้อยู่นะคะ ทวนอีกทีนะคะ ก็คือว่า เมนูชื่อว่า Show Vertical Ruler in Print Layout View นะคะ ติ๊กถูกด้านหน้าเลยค่ะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ แค่นี้เอง ตัวไม้บรรทัดตรงด้านหน้าในแนวตั้งเนี่ยค่ะ เขาก็จะโผล่มาให้เราแล้ว โอเคไหมทุกคน ทวนอีกทีไหม ไปช้าๆอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็คนที่ดูจากทางบ้านนะคะ ดูย้อนหลังจากทางบ้าน ก็ดูจากทางบ้านทางนั้นแหละ <laughs> ตอนเช้านะคะ สติสตังยังแบบว่ายังมาไม่ครบถ้วนนะคะ ยังเบลอๆบ้างเนาะ เดี๋ยวโค้ชทวนให้คุณอีกทีหนึ่งนะคะ การเปิดไม้บรรทัดในแนวตั้ง ไม้บรรทัด ในโปรแกรม Word มี2แนวนะคะ ก็คือแนวตั้ง ไม่ใช่ แนวตั้งกับแนวนอนแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆ โดยแนวนอนนะคะ ก็คือหรือแนวบนขอบกระดาษสีขาว เปิดไปที่แท็บ View นะคะ จากนั้นก็เลื่อนไปที่เมนูที่ชื่อว่า Ruler นะคะ ของใครเป็นภาษาไทยก็ ชื่อว่าไม้บรรทัดนะคะ มันจะมีกล่อง check box ให้เราติ๊กถูกด้านหน้านะคะ เราก็แค่ติ๊กถูกเพื่อเปิดการใช้งาน ถ้าจะปิดก็คือติ๊กออกนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกเลย แค่นั้นค่ะ ต่อมา การเปิดไม้บรรทัดในแนวตั้ง เราก็ไปที่แท็บไฟล์นะคะทุกคน จากนั้นก็ไปที่เมนู Option ด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกแท็บ ที่ชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง Advanced นะคะ แล้วก็ scroll down ลงไปที่เมนูที่เป็นกลุ่มเครื่องมือที่ชื่อว่า Display แล้วก็มองหาเมนูที่ชื่อว่า Show Vertical Ruler in Print Layout View นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกด้านหน้าตรงเมนูตัวนี้ได้เลย ซึ่งถ้าเราจะปิดการใช้งานก็ทำนองเดียวกันกับไม้บรรทัดในแนวนอนนะคะ เราก็แค่ติ๊กเครื่องหมายถูกออกจาก กล่อง เมนูข้างหน้านะคะ แล้วก็กดปุ่มโอเคแค่นั้นเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เลือกโอเคนะคะ แล้วก็ พร้อมการใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนง่ายมากเลย เป็นไงบ้างคะวันนี้ไลฟ์แบบหัวข้อง่ายๆนะคะ ให้เราเปิดการใช้งานเครื่องมือที่ เขาสามารถช่วยทุ่นแรงของเราได้เยอะเลยนะคะ หลายๆครั้งเนี่ยโค้ชก็มักจะใช้ในการเหมือนมาช่วยให้เขาช่วยกะระยะในการปรับขนาดของรูปภาพ หรือ กะระยะในการ ปรับขนาดของช่องตารางต่างๆนะคะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะไปใช้มันมีการปรับระยะแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ เราอาจจะกะด้วยสายตาของเราก็ได้เนาะพอเราทำงานไปเรื่อยๆเงี้ยค่ะ เราก็จะมีความเหมือนชำนาญมากขึ้น เราก็กะด้วยสายตาเอาก็ได้เนาะ โอเค ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในไลฟ์ถัดไปนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ไลฟ์นี้สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนค่ะ